ระวังลูกระวังเดี๋ยวตะขอมันหลุดออกมา มาทางนี้มาทางนี้ครับ
คันเบ็ดพังนี่เรียบร้อยเลย ทำไมจะพูดไม่ได้
หืม
เรื่องของปลาสวายนี่ไง แม่
แม่บอกว่าอย่าพูดถึงปลาสวายไง เดี๋ยวมันมา
มาแล้วก็เอา
ไม่เอา ยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลย เมื่อนั้นตกไปนั่นน่ะ ใจเย็นลูกอย่าเดินครับ อย่าเดินไปไกลมาทางนี้
เดี๋ยวดิ
<laughs> ไหวไหมไหวไหมให้พี่ๆดึงไหม ได้ไหม ปลาสวายจริงด้วยว่าแล้วเชียว <laughs>